ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอแมวกินข้าว เวลากินข้าวไม่ลงจะได้ดูแมวกินข้าวจะได้กินลง
ขอโทษเถอะครับบล็อกจะหมดแล้วครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ บล็อกเริ่มกินทีหลังแต่ตอนนี้แซงบุ้งไปแล้ว
โอ้จะไปไหน แต่งตัวสวยจะไปไหน หนังตาพี่ขาดเลย
กินกันอย่างอร่อยอร่อยครับไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เรียกก็ไม่หัน
หิว
ถ้าจะหิวมากเลยเนี่ย
แล้วว่าพวกนี้มันย่อยเร็วอ่ะ ไม่ค่อยอยู่ท้อง
กินกันอย่างอร่อยอร่อยไม่สนใจเลยบุ้งบล็อก เรียกก็ไม่หัน
โอ้มันจะไปไหน
ไม่กวนดีกว่าแค่นี้นะ